ขอทุกท่านฟังคำนิบายนะักการเจริญพุรธมฐา,านสักครูนะ่เลยการเจริญกกรรมฐา,านวันนี้เป็นโลหิตก,กสินแต่ว่าก่อนที่จะพูดจะโลหิตก,กสินก็ขอพูดถึงแนวการเึ้ต่ต้นขึ้นต้นนีต้องพูดทุกวันนะออวันนี้มีนักเรียนมาด้วยการเร้นตน้นการเจริญกรรมฐา,านขรรดาท่านพุทธบริษ,ษัท อันดับแรกพระบุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้แผ่เมตตาจิตในใจจักรวาลทั้งปวงก่อนจะหมายความว่าให้มีความรู้สึกทางใจว่าสัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้มีเท่าไหร่เราจะไม่เป็นเวรไม่เป็นใครไม่เป็นศัตรูกับใครจะเป็นมิตรดีกับคนัตว์ทั้งหมดอย่างนี้จิตใจจะ,ยะเยือกเย็น หลังจากนั้นก็ชำระศีลศีลที่เราปฏิบัติวีกี่สิทาบทพยายามชำระให้ผองให้ให้ใ,หใ,หให้ผ่องใสหมายความให้ครบถ้วนเพราะว่าศีลทุกข้อเราจะไม่ปกครองต่อจากนั้นไปก็ส่งแนะนำว่าพยายามคิดถึงนิวรณ์ห้าหรายการ นิวรณ์ห้ามราการปีจิตที่เราจะต้องละเฉพาะเวลาที่จะเรียนกับอาารนิวรณ์ห้ามราการก็คือนนกามมาฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเสัมผัดหวางที่ดยการที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจในการที่สามความง่วง ประการที่สี่ติดฟุ้งสร้างเกินไปเรการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติตกลงวามว่านิวรณ์น,นี่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ากิเลสยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังให้กันหนาที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาก็ตามถ้านิวรณ์อ,อย่างใดอย่างหนึ่งควรใจเราเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญา การเะไรเมื่อกรรมฐา,านมีสามอย่างพวกกันมีเท่าเสียงสมาธิปัญญาแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติในกรรมฐา,านกองที่เพิ่งปฏิบัตินี่พูดสำหรับโทษทั่ว,ว,วไปแต่ว่าวันนี้มีนักเรียนมาด้วยนักเรียนทุกคนขอจงอย่าลืมคุณธรรมของเราที่มีประจำเพราะว่า โรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนต้องมีคุณธรรมตามนี้ตามที่ศึกษามาแล้วคื <c oughs> อนหนึ่งสังหาวัตถุสอันนี้ต้องปฏิบัติได้สังหาวัตถุสีคือหนึ่งทายการให้รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันสองปิยวาจาคือพูดไปที่รัก วาจาประเภทไหนที่เราพูดไปเขาจะรักเราพูดวาจาอย่างนั้นแล้วก็บริการที่3ามอัตจิญญาการช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันแล้บริการที่สี่สมานักตาไม่ถือตัวไม่ถือตนสังหาวัาตุสีนี้เป็นปัจจัยเกิดความรัก,กระหว่างพวกพ้องหรือคนที่พบหาสมาคม มีความสำคัญทำให้ทุกคนมีความสุขเราก็ไปสุขเขาก็ไปสุขแล้วต่อไปก็สินห้าบวกกับหมดสิบคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่รักษรสามไม่พฤติกรรมสี่ไม่ดื่มสุราในไรทางกายสหรับทางวาจาคือไม่พูดปลดไม่พูดคําหยาบ ไม่พูดส่อเสียดเขาแตกราวกันไม่ใช่วาจาเพื่อเจือเหลวไหลทางด้านจิตใจคือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่สํคและก็ไม่จองล้างจองผานไม่โกรธพิเรียบายไครโกรธน่าจะโกรธจะไม่ไม่จองล้างจองผลาน ดังด้านจิตใจอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามีความเห็นชอบคือยอมรับพระคัมภีรคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือตมหมีานสีเ่เบื้หนึ่งมีจิตเมตตาความรักสองกุณาความสงสารสามทุตตามีจิตอ่อนโยนมีสาดิสยาใครให้ใครได่ดีอกอยินดีด้วย แล้วกสี่อยู่เบะขาวางเฉยวางเฉยเมื่อสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะทำหรือเราจะช่วยคุณธรรมทั้งหมดนี้เป็นคุณธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้คือว,ว่าก่อนจะเข้าก็มีสัญญากันแล้วว่าทุกคนต้องปฏิบัติได้ต่อที่แล้วมาก็รู้สึกว่าปฏิบัติกันได้ดีก็คอยปฏิบตรงความดีนี้เรื่อยๆไ,ไป ตจุดสาคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกรรมฐา,านทุกคนต้องได้มโนยิทธิแต่ว่าเวลานี้ทุกคนก่อนจะเข้ามาทุกคนก็ได้หมดแล้วให้รักษาความดีดไวเพราะว่ามาโนยิทธิเป็นด้่งข้อปัญญายากที่คนจะปฏิบัติได้แต่ว่านักเรียนทุกคนก่อนจะเข้าทุกคนปฏิบัติได้ต่้งตัวฉะนั้นขค่อยมีการซักซ้อมไว ตอนนี้ไปก็ขอพูดถรงกระสินเป็นกรรมฐานเป็นการแนะนาําความรู้ทั่วไปในกรรมฐานเพราะว่าก่อนเวลาแนะนํามโนยิธิก็จะาขอน,กา,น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 ากรรมฐานทั้งสี่สิบกองมาค่อยๆพูดไปวันนี้เป็นโลหิตกระสินโลหิตะแปลว่าสีแดงกระสินสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีขาวสามสีนี่ไอ้สี่สีนี่ เป็นกระสินกระสินเจพาพจริตคือปราบโทสะจริตในสมัยกว่าว่าคนที่มีความโกรธง่ายถ้าทำกระสินกอ,องนี้เสื้อสีกองในกองใดกองหนึ่งสีเหลืองก็ได้สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้ก <c oughs> องใดกองหนึ่งพึ้งชาน กำลังเห็นโทสะคือความโกรธอย่าบรรเทาลงและก็บรรเทาลงถึงที่สุดในขนาดสามารถจับวิปัสนาญาณเป็นพระอรหันต์ได้วิธีปฏิบัติก็คือผ้าสีแดงหรือกระดาษสีแดงหรือสีแดงทางกระดาษเงินางกระดาษก็ได้ให้โตพอที่มองชัดต้องโตหน่อย ปฏิบัติเหมือนกันทุกกองันดับแรกก็ลืมตาดูสีแดงจำว่าสิ่งที่เราเห็นข้างหน้าเนี่คือสีแดงแล้วก็ภาวนาในใจว่าเราโลหิตาสีนังโอหิตตา,าสีนังแล้วก็หลับตานึกภาพสีแดงมนึกภาพสีแดงไปก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วย ถ้าภาพสีแดงเรืองไปจากใจก็ลืมงตาดูใหม่ลืมงตาดูพอจําได้แล้วก็หลับตาภาวนาต่อไปนึกขึ้ภาพต่อไปอันนี้เป็นเครื่องวัดสมาธิถ้าขณะใดาถ้าภาพสีแดงแล้วก็สงกองใดกองหนึ่งก็เหมือนกันยังทรงอยู่ในจิตของเราเรายังนึกเห็นอยู่เวลานั้นที่ว่าจิตมีสมาธิ แต่ว่าภาพนั้นเลื่อนไปจากใจก็สแสดงว่าจิตสมาธิก็เราเสื่อมคาไปแล้วนี่เป็นการฝึกใน,นผลจริงๆก็ผมป,ปฏิบัติเหมือนกันทุกกองแต่ไม่จะไม่ขอพูดต่อไปก็กลายไปสีเหลืองเป็นสีขาวเป็นสีแก้วเหมือนกันเหมือนทุกองกันเลยตอนนี้พูดถึงว่ากระิ่งกองนี้พระพุทธเจ้าเคยสอน,นพระให้เป็นพระอรหันต์มาแล้ว ก็จะนำตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟังได้เป็นแบบปฏิบัติว่าในสมัยมาองค์สมเด็จพระทรงเสวัสดิโสผาค,คือพระพุทธเจ้ายังทรงได้ชนอยู่เวลานั้นปลากรอัาษาว,วกรพระองค์สมเด็จพระบรมครูคือภาษารีบุทเป็นภาที่มีความสำคัญมาก ก็มีพระเข้ามาบวชใหม่ในสำนักของท่านองค์หนึ่งพระองค์นี้ตามบาลีไม่ได้บอกชื่อแต่บอกตระกูลคือว่าท่านเป็นตระกูลพ่อแม่ของท่านเป็นคนขายทองเป็นลูกชายในช่างผู้ขายทองในช่างทำทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างหน้าตาสวยแต่เมื่อมาบวชกับสารีบุตรสารีบุตรก็มีความคิดว่าคนหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีอย่างนี้ก็คงจะหนักในด้เขาราคะจริตคำว่าจริตเชื่อมุมค้นใจมีหกอย่างหนึ่งราคะจริตรักสวยรักงามสองโทสาจริโตโกรธง่ายสมโมหจริต็ไมโตกจริตซึมแล้วก็ห้าสัทธาจริตเชื่อง่าย 6พุทธเจริตมีความฉลาดมากความจริงอารมณ์ของคนทุกคนก็มีทั้ง6อย่างแต่ว่าจะมีอย่างไหนหนักที่สุดให้ปราบอย่างนั้นก่อนแต่สำหรับพระองค์นี้พระสารีบุตรมีความเข้าใจว่าเป็นคนที่มีราชาจริตจัดแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านเป็นคนมีโทสะจริตจัดไม่ใช่ราชาจริต แต่นั้นุครั้งเมื่อภาษาที่บุตรคิดว่ามีราคาจริตจัดจึงให้กรรมาฐานปราบราคาจริตมันก็ไม่ตรงกันมันเข้าจะนองปวดที่ขาจะรักษาที่หัวมันก็ไม่หายก็เป็นนั้นว่าให้กรรมาฐานคือเอาสุปกรรมาฐานกับกายยานตาโนสติใช้เวลาเข้าภาษาไปออกภาษาจะไปบทมาใช้เวลาสี่เดือน พระองค์นี้ไม่ได้แม้แต่ฌานโลกีคั้งนี้ก็เพราะว่าให้กรรมาฐานไม่ถูกจเจริิต่อมาเมื่อออกภาษาแล้วภาษาที่บทคิดว่าพระองค์นี้คงจะไม่ใช่ไม่ใช่วิสัยที่เราจะสอนได้ต้องพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพรรวัตเมื่อออกภาษาแล้วภาษาที่บทก็พาพระองค์นี้ไป ล้วกราบทูลให้ทรงทราบตามที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้เมื่อสาลิบุตรกากลจบองค์สมเด็จจินสรีจะได้มีพระวดีกาต,ตว่าสาลีบุตรดูก่อนสาลีบุตรคนที่มีศรัทธากุณฑลที่มีศรัทธาเป็นคนที่สถาก็ไม่สามารถจะสอนไม,ไม่ไม่สามารถจะสอนได้นะั้นไม่มีขอให้สาลีบุตรกลับไปก่อนาาาราก็จะสอนเอง เมื่อภาษาที่หกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระพุทธเแก้วก็ส่งที่เจรนาแก้ทรงทราบว่าพระองค์นี้ไม่ใช่มีราคะจริตหนักเป็นโทสะาจริตหนักหนักในความโกรธยังได้ทรงเมิตดดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่งบันดาลให้เป็นสีแดงแล้วก้ส่งให้กับพระองค์นี้ก็บอกกับเธอว่าเธอวิตกว่ เธอจึงนำดอกบัวนี้ไปนั่งที่หน้าวิหารที่กองทรายแล้วก็มุนกองทรายขึ้นมาให้เป็นกองแล้วก้านดอกบัวจิ้มลงไปตักลงไปที่กองทรายหลังจากนั้นก็ลืมตาดูภาพดอกบัวจำสีแดงให้ได้เมื่อจำได้แล้วก็หลับตาเนกภรวนาในใจจำภาพที่แดงพาวนาว่าเราลอเคระีนางลยกระสีนาง ก็ะฤาษก็ีนังนะถ้าภาพเั้นเดอนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ทำอย่างนี้จนกว่าจะถึงที่สุดความจริงวระเจ้าก็สอนแค่นี้พระอไม่ก็นำดอกบัวทองคำที่เป็นสีนแดงไปหน้าวิหารที่มีกองทรายแล้วก็ทำตามที่พรจจะเจ้าบอกถ้าะภาภาวนาไปบ้างมาภาพหายไปก็ลืมตาดูใหม่ เริ่มตารดูแลหลับตานึกถึงภาพต่อมาเมื่อสมาธิดีขึ้นภาพดอกบัวชัดเจนจใสขึ้นสว่างมากขึ้นโตมากขึ้นเห็นชัดมากจนกระทั่งนึกในใจว่าขอภาพดอกบัวได้ยังสูงขึ้นดอกบัวก็วสูงดอกบัวที่จงอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างซ้ายอยู่ข,ขวาเล็กไว้ใหญ่เป็นไปตามใจชอบ ถ้าอย่างน้พิจารณาเอาต้องเพลินตามนี้ก็เพลินที่จะมีปีติความอิ่มใจต่อมาสีดอกบัวเกิดกลายใหญ่ขึ้นแล้วกลายกลายจากสีแดงเป็นสีเหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาจนถึงที่สุดยับยั้งอยู่แค่สีเหลืองไปเดียวหนึ่งนก็ไม่ละภาวนาแส่ทรง,ง,ง,งอารมณ์ไว้ ใจเลยใจรอนึกถึงภาพให่ภาพชัดไม่ต้องนึกถึงได้เห็นชัดใจเห็นต่อมาจากสีเหลืองมาหยุดสีเหลืองนิดหน่อยต่อไปภาพก็กลายเป็นสีขาวเทียหน่อยละหน่อยละหน่อยก็กลายเป็นขาวทั้งดวงหมดทั้งดอกดอกใหญ่มากขยายโตขึ้นต่อมา,าก่้งแไม่ละอารมณ์จับภาพเรื่อยๆภาวนาเรื่อยๆไป ดอกบัวก็กลายจากสีขาวเป็นแก้วเป็นแก้วเทียนน้อยแต่น้อยแต่น้อยจนทั้งเป็นแก้วหมดดวงเป็นแก้วใสมากตอนนี้เป็นชานเป็นกำลังห้นชานแล้วต่อมากะลำใจก็ค่เข้าถึงชานสีไม่รู้สึกว่ามีลมให้ใจจิตมีการทรงตัวดอกบัวก็สว่างจัดเห็นชัดเป็นแก้วใส ในช่วงนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยนั่งอยู่ในวิหารก็ทรงพิจารณาว่าพระองค์นี้ถ้าตถาคตไม่ช่วยเธอสามารถจะมาลุกมาข้ขึ้นเปคือเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ก็ทรงทราบกางกําลังใจของพระองค์ว่าถ้าทาพระองค์ไม่ช่วยพระองค์นี้ไม่สามารถจะมาลุกมาขผลได้ ไอนั่นองค์สมเด็จจิตก็จอมไกรเห็น่าพระองค์นี้กำลังนั่งหลับตาจิตเห็นภาพดอกบัวใสแสวเป็นแก้วทรงตัวดีสมเด็จพระมหาวนีก็สุน,นัริดอกบัวเดิมไม่ใช่ดีนิดดอกบัวที่ไปที่แรกให้เ่าลงเศ้าหมองลงที่แรกก็บ,บองใสต่อมาเท่านี้เมื่อลูกตาเข้าก็ลืมตาดูใหม่ ก็ตกใจว่าดอกบัวไม่ระนามาแจ่มใสดีมากสวยสดงามสีก็สดก้านก็ดีเวลานี้เศร้าหมองเก่ามากเหมือนดอกบัวเก่าๆเหมือนดอกบัวเหี่ยวก็หลับตาก็คิดถึงชีวิตตัวเองว่าคนเราที่เกิดมาทุกคนก็มีสภาพแบบนี้คนก็ดีใส่ก็ดีมีสภาพเหมือนกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นความแก่เข้ามาความเหี่ยวแห้งาาก็มาก็ปรากฏเช่นเดียวกันคิดอย่างนี้เพราะจิตทรงตัวสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สทรงลิมิตต่อไปให้เกลีบดอกบัวดันหลน่นถ้าพระองค์นี้ลืมตาขึ้นมาบอกเอ้าเมื่อกี้แค่เก่านี่ติดหล่นไปแล้วแต่จะคิดในใจว่ามาคนแก่คนเก่าเกิดอ,อ,อวัยวะต่างๆเขใช้งานไม่ได้สะดวก แขนขาก็มีการทรงตัวหูข้าวาวฟางปีนก็หักแขนก็ยขขขกอขงกองขึ้นขาก็ก้าวไปถือไหวในสภาพทอกความเป็นคนแก่มีความทุกข์อย่างนี้เพื่อการเกิดเ,เหตุในขณะที่เท่านั้นพิจารณาอย่างนี้สมเด็จพร,ระบรมมรรคกษตรก็ทรงนั่นิคด้ววัวหักกระจายไปเลยคือท่อนเล็กท่อนน้อย พระองค์นั้นก็เลืมกลามนันโดูใหม่ก็คิดในใจว่าเมื่อกี้มันแค่แก,ก่แค่เก่าแค่หิวแตวดีอันเวลานี่หักกระจายไปแล้วก็เป็น,นว่าเหมือนกับชีวิตของเราต่อไปต้องตายขึ้นที่ว่าความตายไม่มีนิวิตไม่มีเครื่องหมายหมนก็ดอกบัวนี้ความจริงเป็นทองคําเป็นของที่แข็งกว่าร่างกายของเรา สดใสอยู่ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวก็เก่าประเดี๋ยวว่าแก่ปเดี๋ยวก็เหี่ยวนี้ก็ร่วงโรยใน,นที่สุดก็หักกระจายไปชีวิตของเราก็มีสภาพนี้มีความเกิดในเบื้องต้น,นแล้วก็มีความแก่ในเส้นกลางามีการสลายตัวในที่สุดดังนั้นขึ้นที่อว่าการเกิดถ้าทรงความเกิดอย่างนี้ต่อไปเราจะไม่พ้นความทุกข์พี่งตัดสินใจที่ว่าขึ้นที่ออความเกิดขอมีชาตินี้หรือชาติดท้ายชาติต่อไปไม่มี เพียงเท่านี้สมเด็จเพียงสีก็ทรงแสดงปฏิหารแห่ับพันยางสีมาที่เธอเหมือนนังธนาร่าววาจารับรองว่าเป็นอย่างน้นที่สุกตามจริงเป็นอย่างนั้นเพียงเท่านี้ึ่านรู้ม,มาผลเป็นพระหลังพร้อมเสด็จทาย,ยายกระองค์ความเมื่อกลาสินทุกกองท่รู้จักใช้ก็เป็นประโยชน์ถึงอรหันต์หมนกันและถึงได้ง่ายด้วยก็เป็นสมาธิง่าย แต่ว่าถ้าอารมภาคุณก็กส,สีนี้ก็พระอยากจะทราบประเทศทำอะไรโพรา,าทำได้ทิ้งชาสีก็สามารถจะบรรลัาาสีทุกสีที่ไม่สีอื่นให้กลายเป็นสีแดงได้หมดอย่างคนนักเรียนใส่เสื้อขาวเนี่ยใช้โเป็นสินปั๊บเดียวเชื่อสีแดงหมดนะแล้วถ้าเดี๋ยวใช้อะไรโอโอทาตะเราสินก็เป็นสีขาวหมด ให้มีแล้้ก็สิงก็เป็นสีเขียวหมดให้ปิตาการกระสิงก็เป็นสีเหลืองหมดก็สามารถบรรดาสีได้ตามชอบใจสําหรับกระสิงก็ขอเล่าให้ฟังแค่นี้พอเข้าใจว่าเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบ 40, เป็นการศึกษาไว้แต่ผลปฏิบัติจริงๆก็เหมือนกันทุกองตามที่กล่าวมา ต่อที่ไปก็ขอพูดเรื่องหลักวิชาของมโนยิธิื่อการปฏิบัติกลางวันเป็นมโนยิทิแต่นันเกเรียนทุกคนนะเวลานั่งเฉยๆจะใช้กําลังของมโนยิทิใช้ได้เลยนะจะไปไหนละ่ะจะไปหาพญายมก็ได้ถ้าไปหาพญายมก็ถามว่าท่านปูมารกขุมไหนที่พอหมาะพอดีกันูเอ หนูอยากจะอยู่กับคุ้มหนึ่งอะไรแลวหลายๆคุ้มก็ได้นะก <c oughs> ็ไม่ไม่ชอบใจในรกถามท่านเพท่านปูก็หากว่าในลานี้กับผมก็ดีหนูก็ดีผู้หญิงแค่หนูชายใช่ผมว่าที่มีตัวหญิงมั้งบุญบารมีที่บำเพ็ญแล้วก็หนักนี้ตั้งแต่ต้นจนั้งปัจจุบันว่าสั่งตัวมาคำว่าตั้งแต่ต้นหมาย ว่าชาติแรกที่เราทำบุญทุกชาติที่ทำนี่มันไม่สลายตัวมาสะสมกันมารวมตัวกันถามว่าบุญตั้งแต่ต้นที่ทำยังทั้งปัจจุบันนี้จะสามารถบรรดาลให้เกิดเวเทยดาแลือนางฟ้าชนไหนหรือเป็นลมือสามารถจะปฏิบานได้ถามท่านถ้าถามท่านอย่างนี้เดาบะันชีใหญ่ที่จะเปิดบปัญชีแต่ความจริงถ้าไม่เปิดก็ได้ แล้วไประเบียบเพื่อเปิดบัญชีมันอาจจะถามว่าหนูชื่อนี้ชใช่ไหมบอกถ้าไม่ใช่ท่านจะชี้ให้ดูถ้าบังเอิญเห็นบัญชีสีแดงเราก็มีความมั่นใจได้ว่าเราลงนรกแน่ดีไหมถ้าเห็นบัญชีสีเขียวเนี่ยสามารถจะเกิดที่น้ำเงินจะเกิดเป็นคนก็ได้เกิดเว็นรามบาปน,านาวฟ้าก็ได้ อ้เบันชีสีทองถ้าตัวหนังสืองะมอสีทองอันนี้หมายที่นิพพ่านขอดูท่านได้นะถ้าบังเอิญมีตัวหนังสือสีแดงเรื่องบาปนะทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดหลงพ่อก็ททำมาแต่ฐานนะว่าถ้าเราต้องการจะพ้นจากมารกเรือใบภูมิได้ตัวสีแดงทำยังไงท่านจะแนะนำมาให้ วิธีใดที่ท่านแนะนาําต้องปฏิบัติการนั้นจะพ้นได้จริงๆอันนี้ไปหาท่านมาเชิญไม,ม่เชื่ไร้ผลแต่มีผลมากต่อไปก็เป็นหลักวิชาของม,ามาโนยิทธิคำว่ามาโนยิทธิแปลว่ามีทิ์ทางใจในก็หมายความใช้ใจไปสวรรค์ก็ได้ไปพมทโลกก็ได้ไปสนุกก็ได้ไปจาดเปลือรกายสวดิฉันก็ได้ ไปไหนก็ได้จักรวาลนี้ไปได้หมดและใช้ใช้ใจรู้การเกิดและการตายของคนละสักหน้าคน้นอยากจะทราบว่าคนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหนมาจากนารกหรือมาจากเฟสสุลกาจากสติสานจากคนจากโยดาหรือกมเรารู้ได้ถ้าอยากจะทราบว่าคนตายคนนี้ตายแล้วไปอยู่ไหนแล้วก็ทราบได้จงนี้เรื่อยจุดตัวกๆๆๆ อันแรกเธอพิพุยามแต่ต่อไปสามารถจะลึกชาติได้ไม่จํากัดชาติก็จะรู้จิตใจทุกคนได้จะรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ได้เหตุการณ์ในานาคก็ได้เหตุการณ์ในปัจจุบันก็ได้หรือว่ารู้กฎของกรรมว่าความสุขความทุกข์ที่เรามีในปัจจุบันเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุทราบนะม่นจกิดวิธีปฏิบัติอันดับแรกขอ,ขอทุกคน เราะมัดระวังเรื่องศีลถ้าศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่องถ้าศีลสมบูรณ์สมาธิก็สมบูรณ์อันนี้ต้องระวังให้มากและก็เวลาภาวนาพิจารณารู้ลมหายใจเขาออกก็ระวังนิวรณ์เย่าให้นิวรณ์เข้ามากวนใจเวลานั่นก็ไม่นึกขึ้นมันก็นแล้ว่นนิวรณ์นึกแ,แต่รู้ลมหายใจเขาออกอันดับแรกรู้ลมหายใจเขา้าหายใจออก เ,เวลาให้ใจเข้าภาวนาตาม,นมาันะมะเวลาให้ใจออกภาวนาตามะระทะแค่นี้นะเ,นเวลาภาวนาจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะพุง่งซ่านและก็สาคัญที่สุดการฝึกแบบนี้ต้องได้ทิุฐิยางก่อน ก็คำว่าทิพยานี้ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์มันมีจิตเป็นทิพย์ภาพที่เราสิงที่เราปรากฏกับใจเราครั้งแรกอย่าปลา่อยนี่วอนเข้ามาขวางนี่วอนคือคือ,อวิจิตรเฉาคืวโตษสงสัยอันนี้ก็สำคัญมากหลังจากนั้นเมื่อภาวนานแล้วให้ใจเข้านึกวันมะมาหาใจออกโลภะต่อไปครูก็จะแนะนํา โดยการตัดกิเลสเพื่อจิตสะอาดคิดนี่ก็มีว่าขณะวิการภาวนานี่สูงให้ภาวนานประมาณสินาทีหลังจากนั้นก็มีคนไปนั่งขนาดและนั่งกลางวงตอนนั้นก็ให้ทุกคนเมื่อมีคนเข้าไปนั่งเขาจะแนะนำเพราะทุกคนเลิกภาวนานทันทีแล้วก็ไม่สนใจกะรลงใ,ใจเข้าออก แต่ว่าตั้งใจฟังคําแนะนําของผู้แนะนํเขาจะแนะนําในการแต่กิเลสถ้าเราคิดตามไปด้วยได้ก็จะดีขณะที่จิตฟังธรรมอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ความไปคิดมันก็เกิดคิดเที่ยวได้ในคิดคุยานไม่ใช่คิดนไม่ไม่ใช่คิดเนตร ทิพเเนตแปลว่าตาทิพนั่นองมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดานางฟ้าหรือผมแต่เรารมนุษย์มีทิพเเนตรไม่ได้ก็ได้ได้แต่ทิพยานยานประมรู้ทิพยานจริงๆถ้าอย่าแปลเตยมกับต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใกล้ตาทิพนั่นเหมือนที่ความรู้สึกทางใจแต่นั้นเมื่อครูเขาแนะนาไปเห็นว่ายาิ มีจิตเริ่มจะอาจจะกิเลสมันจะสพอาจ,จเฉพาะเวลาเวลานั้นเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างเขาถามถึงความรู้สึกถ้าความรู้สึกครั้งแรกเกิดขึ้นเชื่อความรู้สึกครั้งแรกทันทีเราก็มันเป็นคิดมันจะไม่ผิดถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามี แล้วก็ถามว่าท่านในอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกท่านก็อบอกว่า,ข,า,าข้างหน้าคนที่อยู่ท่านอยู่ข้างหน้าแต่งตัวเสียอะไรก็ตอบตามนั้นแต่ว่าทิพยานที่ญาติโยมได้จะมีจะมีะมะมความวจะจะจําสไม่เสมอกันท่านที่มีกุศลสะอาดจะกิเลสน้อยจะมีความรู้สึกทางจิตแต่จิตไม่เห็นภาพ ให้เกิดความรู้สึกของจิตท่านที่มีจิตสะอาดปกลางเมื่อมีความรู้สึกเขาจิตเขาก็จิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนะให้เื่อความรู้สึกของจิตถ้าท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจะจิตจะเห็นภาพชัดเดจนแจ่มใสามากหลังจากนั้นครูก็จะแนะนํให้แท่านไปสู่บรุลาเมนีจิติสานนิพพานต่อไป ตอนนี้ไปส็บรรดาลูกหลานทุกคนนะักญาติโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานรปรมาทาน